โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย
ครับเอา
เฮ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มายังไง
มายังไงก็มาเที่ยวที่นี่
โอ้ ที่นี่คือระยองนะครับเรามาเจออาจารย์ยุทธโดยบังเอิญ
ระยอง
นะครับ แล้ว วันนี้ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจอะไรบ้างวิวมันสวย
วิวสวย
วิวสวย
ถ้ายกไปไว้หลังบ้านเราคงจะดี
ก็คงประมาณนั้น
อ๋อคือน้ำทะเลเขาใสมากอ่ะ แล้วแบบว่าโอ้โห สุดลูกหูลูกตา นะครับ
สุดลูกหูลูกตาวิวทะเลแบบนี้
รู้ครับ
นั่งชิวๆกาแฟสักแก้วถ้าจะดีเนาะ
ชิว ตื่นเช้ามาเจออะไรแบบ บรรยากาศแบบนี้มันต้องกาแฟครับ
เออ มันต้องเป็นกาแฟใช่ไหม
ต้องคุยกันด้วยกาแฟ
เอาคุยด้วยกาแฟ
ถ้าคอเดียวกันนี่รู้เลยครับ ที่ผมที่ เป็นคนชอบดื่มกาแฟนะ
เอาเหรอ
ครับ
กาแฟอะไรชอบดื่มมากสุด
โอ้ต้องแมนโกพัดอยู่
จริงเหรอ
จริง
เอาไหนถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับของ
นี่
แมนโกตัวจริงต้องมีกาแฟแมนโกพกติดตัวมา
โอ้ ติดตัวตลอดเวลา
จริงอ่ะ
ครับ ติดตัวตลอดเวลา
เอา เรามาลุ้นกันว่าตัวจริงไหม
นี่อันนี้หรือเปล่า เดียวกันหรือเปล่า
แมนโกพัด
อันเดียวกันไหมเดียวกันไหม
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ซองสีดำ ตัวหนังสือสีทอง
เอาแล้วทำไมเอาถามตรงๆก่อนทำไมถึงเป็นแฟนคลับต้องพกติดตัวขนาดนี้
ครับ ก็นึกอยากกินเมื่อไหร่ก็กินได้เลยครับกาแฟแมนโกพัทกินได้ทุกเวลา
อ๋อ กินได้ทุกเวลา
เช้ากลางวันเที่ยงเย็นได้หมดนะครับ กินแล้วมันจะกระปี้กระเป๋า
กระปี้กระเป๋าแล้วเอาตรงๆเลยว่าประทับใจตรงไหนอ่ะประทับใจตรงไหนกินกาแฟแมนโกแล้ว
ครับ เอาตรงๆเลย ครับ คืออะไรที่มันเคยล้มล้มลุกลุกมันก็จะลุกขึ้นมาได้ คือคำว่าแมนนี่ผู้ชายจัง แมนโกพัทผู้ชายไวทองแล้วก็บวก
บวกพัดขึ้นมา
เมื่ออยากต้องการบวกต้องแมนโกพัทเลย
บวก
ครับ
อ๋อต้องการบวก
ว่าที่คิดจะบวกต้องแมนโกพัทเท่านั้น
แล้วต้องเป็น แมนโกพัดโอ้ย
อันนี้เรื่องจริง ใครไม่รู้ไม่ลองเนี่ยเรียบร้อยไม่รู้ไม่เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันนะครับนี่
ต้องได้ลองถึงจะรู้
ต้องได้ลองถึงจะรู้
แล้วถ้ารู้แล้วจะวางไม่ลง
วางไม่ลงครับแต่
โอเคเลย แฟนคลับตัวจริง
ครับผม นี่ของแท้เลย
แมนโกพัดแมนโกพัดของแท้หน่อยเดี๋ยวให้ดูหน่อยดูหน่อยนี่ของแท้ของแท้
ครับ ของแท้ครับ
ทางเลือกของกาแฟเพื่อสุขภาพของท่านชาย Mangold plus เพิ่มฮอร์โมนของท่านชายให้สมดุลแก้ปัญหาไม่แข็งตัว ช่วยขยายหลอดเลือดให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้น ช่วยชะลอการหลั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ คืนความกระฉับกระเฉง บำรุงหัวใจ ลดอัตราการเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมาก และช่วยลดอาการสายตาพร่ามัว กาแฟสำหรับท่านชาย Mangold plus